ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก รังสิมันต์ตบหน้ารัฐบาลไร้ประสิทธิภาพช่วยสี่ประมงไทยก็ต้องบอกว่าเรื่องของสี่ประมงไทยเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่บอกได้เลยครับประชาชนนะครับก็เรียกว่านะครับรู้สึกผิดหวังกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากโดยนะครับคำพูดไม่ว่าจะเป็นของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่างนายภูมิธรรมนะครับที่นะพูดตลบตะแรงปิ้นป้อนตอแหลหลอกลวงไปต่างๆนานาว่าวันนั้นจะกลับวันนี้จะกลับวันนู้นจะกลับวันนั้นจะกลับนะพูด นะครับหลอกลวงไปเรื่อยๆนะครับตลบตะแรงไปเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ประชาชนนะครับก็เรียกว่านะครับรอความหวังว่าเอ๊ะสี่ประมงไทยเนี่ยเมื่อไหร่จะกลับมานะครับหรือว่าวันนี้เพราะสี่ประมงไทยเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่สามีของนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านายกรัฐมนตรีถึงไม่รักถึงไม่ให้ความสำคัญอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่ๆวันนี้ก็ต้องรอว่าสี่ลูกเรือประมงไทยเมื่อไหร่จะได้กลับสู่มาตุภูมิจะกลับกลับสู่แผ่นดินกลับสู่อ้อมกอดนะครับของครอบครัวก็คงต้องรอดูกันครับ เจ็ด มกราคม สองห้าแปด ที่รัฐสภานายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนฐานะนะครับประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการช่วยเหลือสี่ลูกเรือประมงไทยที่ถูกตัดสินจำคุกที่เมียนมานะครับของรัฐบาลไทยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมียนมาที่รัฐบาลระบุว่าดีนั้นนะครับขณะนี้เต็มไปด้วยคำถามและมองว่ารัฐบาลไทยมีอำนาจต่อรองแต่รัฐบาลขาดประสิทธิภาพอ้างอิงตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุจนถึงการนำตัวคนไทยไปดำเนินคดีนั้นรัฐบาลไทยไม่ได้ประท้วงใดๆเลยนะครับส่วนที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่ารัฐบาลไทยประท้วงแล้วนั่นก็คือถือเป็นการหลอกลวงประชาชนที่รัฐบาลบอกว่าสี่ลูกเรือไทยจะได้กลับเมื่อวันที่สี่มกราคมเป็นการสำคัญผิดในข้อมูลหรือไม่หรือต้องการจะลดแรงเสียดทานโดยหลอกประชาชนทั้งนี้ในวันที่เก้านะครับมกราคมนี้กรรมาธิการความมั่นคงนะครับจะพิจารณาเรื่องดังกล่าวนะครับซึ่งหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆนายรังสิมันต์กล่าว นายรังสิมันต์ยังกล่าวอีกด้วยว่าในการประชุมกรรมาธิการในวันที่เก้ามกราคมนะครับนอกจากจะพิจารณากรณีการติดตามปัญหาของลูกเรือประมงไทยแล้วยังจะพิจารณาติดตามปัญหาการตั้งฐานทัพว้านะครับที่ล้ำแดนไทยและการแก้ปัญหาเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติยาเสพติดและการค้ามนุษย์ธุรกิจสแกมเมอร์ตามชายแดนด้วยและวันที่สิบมกราคมเดิมกรรมาธิการได้นัดพบกับผู้บัญชาการทหารบกหรือผบทบ ที่กองทัพบกแต่ผบ.ทบ.ไม่พร้อมดังนั้นจึงหาวันอีกรอบโดยกรรมาธิการต้องการจะพบโดยเร็วเพราะมีเรื่องจะต้องหารือหลายเรื่องอีกทั้งมีหลายปัญหาจะต้องหาทางแก้ไขซึ่งยอมรับว่าหลายเรื่องที่กรรมาธิการไม่สามารถทำได้ด้วยตนเองต้องพูดคุยกับหน่วยงานความมั่นคงเพื่อหาทางออกให้กับบ้านเมืองต่อไปโดยไม่สามารถพึ่งพารัฐบาลได้อย่างเต็มที่อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับของคุณรังสิมันต์โรมนะครับในเรื่องของปัญหาต่างๆข้อมูลต่างๆก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ประชาชนต้องนะครับรับทราบข้อมูลเข้าถึงข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลและลองฟังดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแน่วันนี้รัฐบาลเนี่ยทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนหรือรัฐบาลแค่แหกตาประชาชนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ